วันนี้เรามาทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำกันที่ฝั่งธนกับร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำโพธิสารอยู่ใกล้โรงเรียนถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งมาเที่ยงเที่ยงทำใจนิดนึงมาบ่ายๆสบายใจกว่าแนะนำให้สั่งเกี๊ยวกรอบมาชามหนึ่งแต่ตอนไปร้อนในเลยยังไม่ได้สั่งต้มยำน้ำของเขาก็ถือว่าดีแต่จืดไปนิดนึงนะสำหรับผมต้มยำแห้งนี่คือทีเด็ดถ้าโรยเกี๊ยวกรอบที่สั่งมาเพิ่มลงไปคลุกๆด้วยอื้อหือนี่นะฟินนอกจากรสชาติต้มยำที่เข้มข้นแล้วทีเด็ดยังอยู่ที่เครื่องในอย่างที่เรารู้ๆกันเครื่องในดีคืออะไรเด้งสู้ฟันหอมๆไส้โอ้โหดูดิสายตาผมมองไปที่เครื่องในแล้วครับตอนนี้เสียดายตอนนั้นเป็นร้อนในโรยเกี๊ยวกรอบลงไปเพิ่มจะน่ากินกว่านี้แล้วข้างๆเขาก็มีขายอาหารหลายอย่างเนี่ยมีขนมมีห่อหมกแต่ที่ผมสั่งประจำก็คือนมข้าวโพดแล้วก็วุ้นว่านหางจระเข้ใครจะมาร้านนี้วิ่งเส้นพุทธมณฑลสายหนึ่งหาพุทธมณฑลสายหนึ่งซอยสิบหกซึ่งพอเราเจอโรงเรียนโพธิสารก็ให้วิ่งถนนเลียบโรงเรียนมาเรื่อยๆถึงจะเจอถ้าเจอซอยก็ต้องเจอร้านไปโดนสักทีเถอะนะทุกคน